สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ BoonNews ประจำวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 กับดิฉันยุพาบัณฑิตวุฒิสกุลพร้อมทีมข่าว BoonNews ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ผ่านทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ไปติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ เรามีธรรมะรวมถึงโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า วันพระเข้าวัดสร้างบุญ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เราจะต้องเข้าวัดไปสั่งสมบุญกันดีกว่า เวลาเข้าวัดต้องเข้าให้เป็นนะ เข้าวัดให้เป็นทำอย่างไร คือต้องให้เป็นทางมาแห่งบุญ อะไรที่เป็นทางมาแห่งบุญเราเอาหมด จะจัดเรียงรองเท้า ทำความสะอาดเสนาสนะ ถวายภัตตาหาร ฟังธรรม และปฏิบัติธรรม คุณผู้ชมคะ แม้ว่าจะจบโครงการไปแล้วนะคะสำหรับโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน 7 แห่งปีที่ 12 แต่ว่าตลอดโครงการค่ะก็ยังสร้างความปลื้มปิติใจ และก็ประทับใจสำหรับสาธุชนที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญเป็นอย่างมากเลยนะคะ และในวันนี้ค่ะทาง BoonNews ก็มีรายงานบทสัมภาษณ์ ถึงความประทับใจของพุทธศาสนิกชนที่ได้มาร่วมกิจกรรมต้อนรับคณะพระธรรมยาตรา จากโรงเรียนสามัคคีราชบำรุงไปยังวัดพระธรรมกาย อนุสรณ์สถานลำดับที่ 7 สถานที่ขยายวิชาธรรมกาย เราไปติดตามรับชมรวมถึงร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมกันค่ะ
มือประนมวันทาขอบูชาปุญญาบารมี กราบแทบเท้าพระมงคลเทพมุนี ลูกหลานสดุดีในพระคุณมากอนันต์ เดินธรรมมยาตรากตัญญูบูชาพระผู้ปราบมา นโปรยดอกไม้ด้วยใจ สาธุการไปด้วยใจพระสินสำราญ
ก็ต้องขอขอบคุณหลวงพ่อธรรมชโยนะครับ
ตลอดเส้นทางมหาปูชนียาจารย์อนุสรณ์สถา
ที่ท่านได้ ดำริโครงการนี้ต่อเนื่องมาถึง 12 ปี ผมเอง
นพระธรรมกาย
มีโอกาสได้สนับสนุนโครงการนี้ทุกปีมาตลอด โดยเฉพาะปีนี้เมื่อกี้นะครับผู้จัดการบิ๊กซีได้มาคุยกับผมท่านสุรเชษฐ์ผู้จัดการบิ๊กซีนะครับบอกว่าพี่ธเนศปีหน้าเนี่ย ทำไมต้องไปเริ่มที่สามัคคีทำไมไม่มาเริ่มที่ บิ๊กซีเลยเพราะบิ๊กซีบอกว่าพื้นที่กว้าง ที่ผมมองดูพื้นที่กว้างก็จริงแต่ผมว่าใจท่านกว้างครับใจท่านเปิดเขาเต็มใจมากที่เรา มาอยู่หน้าในส่วนของบิ๊กซี ไม่ได้พูดกังวลถึงเรื่องว่าธุรกิจของเขาจะลำบากอะไรเลยนะครับผมฟังแล้วผมก็ชื่นใจวันนี้เป็นเวลาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะครับเดินนานมากเพราะว่าต้องมีการโดน ผ่านกับรถตัดเข้าตัดออกแต่พวกคนก็ยังหัวเราะมีความสุขชื่นใจกันจริงๆครับโครงการนี้มันเป็นอะไรที่เหมือนฝนตกมาในหน้าแล้งทุกคนยินดีและมีความสุขพร้อมที่จะสนับสนุนเมื่อกี้ภาพหลวงปู่ทองคำที่ผ่านมาทุกคนขนลุกชูชันกันหมดเลยไม่พนมมือเลยนะครับบางท่านนี่ถ่ายรูปอย่างเดียวมือสั่นเลยนะครับเพราะว่าคือมันรู้สึกพอเห็นหลวงปู่แล้วมันชุ่มแล้วก็ขนลุกกันทุกคนเลย เรารู้กันมานานแล้วว่าหลวงปู่วัดปากน้ำนี่ศักดิ์สิทธิ์ยังไงถ้าให้พูดถึงหลวงปู่คงจะพูดกันยาวมากแต่รู้อย่างเดียวว่า ทั้งหัวใจของประชาชนชาวคลองสาม ชาวคลองสามและชาวสมาพันธ์และทุกๆคนเคารพ รักแล้วมั่นใจแล้วก็ เอาท่านมาเป็นตัวอย่างเอาท่านมาเป็น เป้าหมายที่อยากจะติดตามท่านไปปฏิบัติตามท่านไปตามคำสอนของท่าน
ก็มีความปิติใจนะคะทุกครั้งที่ได้มานะคะปลื้มค่ะพอดีบังเอิญว่าได้ชวนผู้ชายแมนๆได้มาบวชโดยท่านก็ได้มาเดินด้วยค่ะก็เลยได้เตรียมใจเตรียมกายวาจาใจเตรียมดอกไม้มาด้วยนะคะมารับท่านค่ะก็มีความปลื้มใจมากค่ะแล้วทุกครั้งที่สาธุไปค่ะก็ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่เราได้มาทำตรงนี้นะคะได้มาเจอพระ 1,140 รูปค่ะเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะถ้าเผื่อเราไม่ได้มาเจอวัดพระธรรมกายนะคะถ้าหลวงพ่อไม่จัดงานนี้ขึ้นมานะคะเราจะไม่รู้เลยค่ะว่าเราทำบุญแล้วเราจะปลื้มอย่างไรนะคะแล้วได้ชวนญาติพี่น้องนะคะทุกคนที่ปลื้มเนี่ยเราก็ยิ่งปลื้มค่ะที่ได้ทำหน้าที่นะคะแล้วเขาก็ ขอบคุณที่เราได้ชวนเขามานะคะยิ่งปลื้มใหญ่เลยค่ะการที่เราสาธุออกไปแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่ได้สาธุแบบเล่นๆนะคะเราตั้งใจสาธุออกมาจากศูนย์กลางอะค่ะแดดร้อนยังไงก็ไม่รู้สึกว่าเราอะเจออุปสรรคอะไรเรารู้แต่ว่าเนี่ยคือการสร้างบารมีการทำความดี มันก็เลยมีความรู้สึกปลื้มแล้วก็อยากติดตามไปทุกที่อะค่ะประกาศให้รู้ว่าพระพุทธศาสนาที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเผยแผ่เอาไว้ที่ทำเอาไว้เนี่ยเป็นของจริงค่ะแล้วก็ได้มาเรียนรู้ได้ศึกษาได้นั่งสมาธิแล้วก็ได้รู้ว่าวิชาธรรมกายเนี่ยทำให้โลกสงบร่มเย็นอย่างไรนะคะก็เลยอยากจะ ให้ทุกคนได้รู้ว่าตรงนี้ค่ะเป็นที่สำคัญที่สุดของชีวิตของเรานะคะ
เป็นโครงการที่ดีนะคะ ก็อยากให้มีในทุกๆปี ให้ประชาชนได้มาต้อนรับได้กราบไหว้บางท่านอาจจะไม่ได้ไปที่วัด แต่ว่าพอท่านได้มาที่นี่เหมือนว่านะคะ เป็นนิมิตหมายที่ดีอะค่ะคุณนะคะ ก็ได้ออกมาต้อนรับอะค่ะ เป็นมงคลกับชีวิตด้วยค่ะ คือนับถือหลวงปู่อยู่แล้วค่ะนะคะ หลวงปู่สดนะคะค่ะ ตั้งแต่เล็กจนตอนนี้60กว่าแล้วค่ะนะคะ ที่บ้านก็มีองค์ใหญ่ขององค์ท่านอยู่ ก็เคยประสบ ความสำเร็จกับองค์ท่านมาหลายเรื่องนะคะ ที่บ้านเคยประสบอุบัติเหตุค่ะ แต่ไม่เป็นไร นะคะ ก็เพราะแขวนองค์ท่านอยู่ ที่คอนะคะ2 ครั้งนะคะค่ะเนี่ยถึงประทับใจองค์ท่านมากๆค่ะปลื้มใจค่ะนะคะ ปลื้มในจุดที่ว่าท่านได้เดินผ่าน ไม่มีอย่างนี้มาหลายปีแล้วอะค่ะ ก็มาปีนี้ก็ปลื้มใจที่ท่านได้เดินผ่านหน้าบ้านนะคะคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่คงเจริญรุ่งเรืองอะค่ะคุณเห็นแล้วเราก็คือแบบว่าขนลุกอะค่ะคุณนะคะ เพราะเราไม่เจออย่างไม่เห็นหลวงปู่มานานแล้ว ที่ได้เดินผ่านหน้าบ้านก็ขนลุกอะค่ะนะคะค่ะก็คือศรัทธาในดวงใจอยู่แล้วอะค่ะนะคะค่ะ
ตัวดิฉันก็เพิ่งบวชมาจาก อินเดียเพิ่งลาสิกขามาก็ไปตามรอยพระพุทธเจ้าเหมือนกัน แล้วอย่างวันนี้ได้มีโอกาสได้มากราบสักการะได้ต้อนรับ ก็ตามรอยพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะคะ ก็เป็นโอกาส ทุกครั้งที่มีโอกาสก็จะได้มากราบไหว้อย่างนี้ทุกครั้ง แล้วมันเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ที่ทุกคนยอมตากแดด ที่จะมานั่งต้อนรับ แต่ถามว่ามันได้อะไรมากปิติจากใจจริงๆ อย่างน้อยเราเกิดเป็นชาวพุทธได้มาทำอย่างนี้มันเป็นสุดยอดของชีวิตของมนุษย์นะคะ ทุกคนถ้ามีโอกาสก็ได้มาทำอย่างนี้จะดีมากๆเลยค่ะ ถามว่าเราได้อะไร ได้สุข สุขจากไหน สุขจากใจ จากใจของเราจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ โชคดีค่ะ ที่เกิดมาเป็นคนพุทธนะคะ โชคดีและมีโชคดีที่สุดที่ได้ มาเห็นเขาเผยแพร่พระพุทธศาสนาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นประกาศพระพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยค่ะ อย่างเดินธรรมยาตราอย่างเงี้ยค่ะ บางทีพาลูกหลานลูกเล็กเด็กแดงอย่างเงี้ยค่ะมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีความรู้สึกเป็นการปลูกฝังนะคะ ว่า เนี่ยเป็นเผยแพร่พระพุทธศาสนาของแท้
เราก็เป็นปุถุชนธรรมดา แต่เมื่อได้สัมผัสในบรรยากาศนะคะ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นที่เป็นรูปธรรมอะค่ะ มันสัมผัสได้ว่า มันนิ่ง มันสบาย มันรีแลกซ์แล้วมันอุ่นใจ มันอิ่มเอมใจ มันบอกไม่ถูก ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้แบบรู้สึกแบบ ฟุ้งซ่านหรือว่าเจอปัญหา โรคระบาดเจอปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในแต่ละปีอะค่ะ เหมือนเข้ามาตรงเนี้ยมันเดี๋ยวเหมือนได้ตั้งสติถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้คนที่ปฏิบัติแบบจริงจังอะค่ะแต่มันก็สามารถที่จะฉุกคิดแล้วก็ตั้งสติได้ว่าจริงๆแล้วอะ เราแค่หยุดแล้วก็นิ่ง การที่หยุดนิ่ง ในสิ่งที่หลวงปู่ท่านสอนนะคะมันเกิดสติและเกิดปัญญาจริงๆสมาธิเท่านั้นนะคะที่จะช่วยแบบชาร์จพลังแล้วก็ทำให้เกิดปัญญาได้ค่ะ ตอนที่ หลวงปู่ผ่านไปเวลามีธุดงค์มาแบบนี้นะคะ สัมผัสได้อะเราสัมผัสด้วยความรู้สึกก็คือปลื้มปิ่ม น้ำตาไหลนะคะอิ่มบุญสุดๆบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะต้องมาอยู่ณจุดนี้ถึงจะสัมผัสได้ค่ะ
เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับตั้งใจจริงว่าปีนี้ปีที่12แล้วนะครับเราจะไม่พลาดงานนี้ทุกปีนะครับเพราะว่าเราต้องการแสดงความกตัญญูต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับซึ่งมีคุณต่อเรามากซึ่งนำเอาวิชาธรรมกาย มากลับคืนมาสู่ชาวโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับงั้นจะทำให้ชาวโลก เห็นว่าเราเนี่ยได้บูชาคุณท่านแล้วก็เริ่มสนใจในวิชาธรรมกายนะครับผมโครงการนี้ก็คือเป็นการแสดงให้ชาวโลกเห็นว่าพุทธศาสนามีความสำคัญวิชาธรรมกายมีความสำคัญต่อชาวโลกจริงๆนะครับผมให้ทุกคนกลับมาสนใจเข้ามาศึกษาในวิชาธรรมกายนะครับเพื่อที่จะ ค้นหาเป้าหมายในชีวิตของตัวเองนะครับเมื่อนั้นสันติภาพของโลกก็จะได้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงเรารู้สึกว่าเราปลื้มใจมาเห็นพระตั้งพันกว่ารูปเดินธุดงค์ นะครับซึ่งท่านมีความตั้งใจในการฝึกตนเองนะครับดังนั้นเราเห็นเราก็ปลื้มใจเราทุกคำพูดทุกสาธุที่เราพูดออกไปเนี่ยเราพูดมาการมาจากใจจริงๆนะครับแล้วก็ทำด้วยความเคารพหลวงปู่เคารพในพระรัตนตรัยจริงๆเคารพในตัวหลวงพ่อนะครับเราถึงมีความ ปลื้มปิติใจอยู่ในใจตลอดมาครับผม อันนี้เป็นพลังที่เรารวมนะครับตั้งแต่ รวมพระ เป็นพันๆรูปซึ่งมันโอกาสอย่างเงี้ย คือในโลกเนี่ยถ้าจะมีที่เดียวที่สามารถรวมพระได้พันกว่ารูปแล้ว ชาวพุทธที่มาเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆคนที่มาต้อนรับกล่าวคำสาธุอย่างเงี้ยครับมันแสดงถึงว่าชาวพุทธเรายังมีพลังอยู่นะครับเราจะยกยอพุทธศาสนาให้ขึ้นไปให้สูงขึ้นไปนะครับนำเอาวิชาธรรมกายกลับมานะครับผมแล้วก็ทำให้ชาวพุทธเป็นหนึ่งเดียวเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวนะครับ
ขอให้เราลูกหลานได้ติดตามพระมงคลเทพมุนี สร้างบุญบารมี ถึงสุดทางสายนี้ที่สุด แห่งธรรม
คุณผู้ชมคะในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันมหาปูชนียาจารย์ มีความเป็นมาอย่างไร ใครบ้างที่เป็นมหาปูชนียาจารย์ และแต่ละท่านมีความสำคัญอย่างไร ในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ที่ได้นำหลักธรรมคำสอนดั้งเดิมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิธีปฏิบัติให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัว กลับมาให้เป็นที่พึ่งและเป็นแสงสว่างในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและดีงามอีกครั้ง เราไปติดตามผ่านสกู๊ปวันมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ตอนค่ะ และในวันนี้จะเสนอเป็นตอนที่ 3 ซึ่งเป็นชุดสุดท้าย คือผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย ไปติดตามรับชมกันค่ะ
ดวงตะวันที่อุบัติขึ้นแม้เพียงดวงเดียว ก็ยังสามารถทำให้โลกและจักรวาลสว่างไสวได้ฉันใด การบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว ก็ยังเปรียบดังแสงสว่าง คือเป็นที่พึ่งแก่สรรพสัตว์ได้อย่างไม่มีประมาณฉันนั้น หลักธรรมคำสอนอันเป็นอมตะธรรม แม้ผ่านกาลเวลามา 2,500 กว่าปี ยังคงส่องสว่างตลอดมา ด้วยการส่งต่อประทีปแก้ว ผ่านยอดมหาปูชนียาจารย์ ผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรม มาทุกยุคทุกสมัย จากอดีตสู่โลกปัจจุบัน
ก่อนสิ้น หลวงพ่อท่านมีบัญชา ให้ยายนั้นนำวิชาธรรมกาย
คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย ผู้ได้รับการขนานนาม จากพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ พระผู้ปราบมารว่า ลูกจันนี้เป็นหนึ่งไม่มีสอง ถ้อยคำอมตะหนึ่งเดียว ที่มอบให้แก่นักรบกล้าแห่งกองทัพธรรม ผู้ทรงอภิญญา มีญาณทัศนะแม่นยำ คุณยายอาจารย์เป็นต้นแบบของการดำเนินชีวิตที่สมบูรณ์เพียบพร้อม ด้วยคุณธรรมทุกด้าน เช่น ความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความเด็ดเดี่ยว รักความสะอาด มีระเบียบ มีความเมตตา มักน้อยสันโดษ รักการปฏิบัติธรรม ด้วยหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจ ที่ท่านทุ่มเทให้กับงานพระพุทธศาสนา โดยรวบรวมศิษย์จากกลุ่มเล็กๆช่วยกันพลิกผืนดิน จากทุ่งนาฟ้าโล่ง ให้มาเป็นวัดพระธรรมกายที่สง่างามในปัจจุบัน ด้วยมโนปณิธานอันมุ่งมั่นว่า จะสร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนดีที่โลกต้องการ ปัจจุบันวัดพระธรรมกาย เป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ และเป็นศูนย์รวมการปฏิบัติธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสำหรับชาวพุทธทั่วโลก และภารกิจสำคัญ คือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาฟื้นฟูศีลธรรมผ่านโครงการต่างๆมากมาย ทั้งภายในและต่างประเทศ เช่น โครงการบวชพระสามเณรการปลูกฝังคุณธรรมให้กับประชาชนทั่วไป เยาวชนในสถานศึกษาทุกระดับชั้นเพื่อสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นกับโลกอย่างแท้จริง ความสำเร็จนี้เกิดจากความทุ่มเทสร้างสรรค์งานและความร่วมแรงร่วมใจ ของคณะพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ด้วยมีคุณยายอาจารย์เป็นบุคคลสำคัญยิ่ง ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งปวง
นะจำไว้นะทุกคน สร้างบารมีไม่ใช่ของง่ายเลย ต้องอดทนต้องต่อสู้ยายสู้มานักหนา สู้หัวชนฝา ขอบพระคุณมากๆนะคะทุกคนที่มาร่วมบุญกับยายขอให้ทุกคนให้ได้บุญเยอะๆนะจะได้ไปกับยายได้นะคะ ขอให้ทุกคนไปเป็นสุขเกิดมาให้มีสมบัติติดตัวทุกชาติทุกภพให้มีสมบัติทำบุญทำทานให้แก่หมดสติ ขอให้ทุกคนเห็นธรรมะใสๆเห็นธรรมกายได้นะ ให้หมดเนี่ยนะ เวลาคิดอะไรไม่ออกก็นั่งสมาธิเราก็จะคิดออก ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดนะ ให้อายุยืนๆอยู่เป็นนานๆได้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ จะปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จทุกประการด้วยอำนาจบุญกุศลที่ทำบุญทำทานนะคะ
คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้ละสังขารเมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2543 และทำพิธีจุดไฟแก้วสลายร่างในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2545 สิริรวมอายุ 92 ปี
ชีพผ่านสร้างโลกชวนเชยใช่เชยอย่างยิ่งทั่วไป
บัดนี้แม้ประทีปธรรมของพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ได้ลาลับดับไปแล้ว แต่หลักธรรมคำสอนอันทรงคุณค่าของมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ยังส่องสว่างนำทางชีวิต และเป็นพลังขับเคลื่อนให้ศิษยานุศิษย์เดินหน้าสร้างบารมีต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปี ได้ถูกกำหนดให้เป็น วันมหาปูชนียาจารย์ เพื่อปรารภเหตุการจากไปของมหาปูชนียาจารย์ทั้ง3ท่าน คือพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง และเป็นวันที่ผู้มีบุญทุกท่าน จะได้มาสั่งสมบุญ น้อมถวายเป็นกตัญญูบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ พร้อมสืบสานมโนปณิธาน เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก
พระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยได้จัดโครงการส่งเสริมศีลธรรมคุณลักษณะที่พึงประสงค์แก่นักเรียนโรงเรียนเทศบาลนาดินดำ2บ้านหนองนาทรายจังหวัดเลยค่ะ โรงเรียนเทศบาลนาดินดำ2บ้านหนองนาทรายจังหวัดเลยได้จัดโครงการส่งเสริมศีลธรรมและคุณลักษณะที่พึงประสงค์โดยภายหลังพิธีเปิดโครงการแล้วคณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยได้เมตตาเป็นพระวิทยากรให้การอบรมในครั้งนี้โดยพระอาจารย์ได้นำนักเรียนทุกคนสวดมนต์บทธรรมจักรกับป่าวัฒนสูตรและปฏิบัติธรรมเพื่อทำใจให้สงบนิ่งพร้อมที่จะเรียนรู้และร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทางทีมงานได้ให้การอบรม ทั้งยังได้บรรยายธรรมเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องก่อนที่จะให้น้องๆได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธรวมทั้งได้เข้าฐานกิจกรรมต่างๆอาทิการขัดห้องน้ำการปัดกวาดเช็ดถู นอกจากนี้ยังได้ร่วมกิจกรรมสันทนาการเพื่อสร้างความสนุกสนานและความสมัครสมานสามัคคีซึ่งนักเรียนทุกคนต่างให้ความร่วมมือกับทุกกิจกรรมเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรนอกจากนี้ยังเพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบมีวินัยมีภาวะผู้นำและมีจิตอาสา มีค่านิยมที่ดีงามตามที่สถานศึกษากำหนด มีความเอื้ออาทรและกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ พร้อมทั้งยังยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น และการอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย ซึ่งการมาอบรมในครั้งนี้ นอกจากนักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนและการดำเนินชีวิตแล้ว ยังมีกิจกรรมสันทนาการที่สร้างรอยยิ้มและความบันเทิงให้กับนักเรียนอีกด้วย ซึ่งทุกคนก็ได้ตั้งใจนำความรู้ที่เป็นประโยชน์ไปปรับใช้โดยเฉพาะการเรียนต่อไปค่ะ ทางด้านพระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรได้นำคณะครูและนักเรียนโรงเรียนคลองขลุงราชรังสรรค์ปฏิบัติธรรมพร้อมทางให้ธรรมะอันทรงคุณค่าด้วยค่ะ พระอาจารย์รังสรรค์ติขปัญโยจากศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรในอุปถัมภ์พระพรหมวชิระปัญญาจารย์อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรได้ลงทำหน้าที่ครูพระสอนศีลธรรมณโรงเรียนคลองขลุงราชรังสรรค์จังหวัดกำแพงเพชร โดยพระอาจารย์ได้นำนักเรียนและคณะครูสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทั้งนี้เพื่อเป็นการปลูกฝังศีลธรรมขั้นพื้นฐานสำหรับเยาวชนด้วยการสวดมนต์เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เพื่อเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตโดยมีพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางปฏิบัติและยึดเหนี่ยวจิตใจของเยาวชน ซึ่งทุกคนต่างเปล่งเสียงสวดมนต์ออกมาด้วยความพร้อมเพรียง นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้นำปฏิบัติธรรมเพื่อทำใจหยุดนิ่งพร้อมทั้งยังได้บรรยายธรรมอันทรงคุณค่าซึ่งธรรมะในครั้งนี้สร้างประโยชน์แก่คณะครูและนักเรียนเป็นอย่างมากเพราะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะกับการเรียนและการสอนค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยที่วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองบุญยานพาหนะค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญยานพาหนะโดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศสุขบันเทิงเป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสุภาพรเกตช่างเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาภัทรพลธรรมพัทโท เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องค่ะ วัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ได้จัดปฏิบัติธรรมสำหรับชาวท้องถิ่นค่ะณวัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ชาวท้องถิ่นได้ให้ความสนใจมาร่วมปฏิบัติธรรมโดยได้รับความเมตตาจากพระรัฐศาสตร์ชยนันโท และพระธนพลโชติยาโน ได้นำจัดกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งพระอาจารย์ได้เทศสอนเรื่องมิตรแท้ จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมร่วมกันโดยทุกท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีนั่งแล้วรู้สึกนิ่งเบาสบายเข้าถึงความสงบภายใน ซึ่งวัดพุทธเคปทาวน์โดยคณะพระอาจารย์และคณะเจ้าหน้าที่ทุกท่านต่างมุ่งเน้นและให้ความสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะสู่ใจของชาวท้องถิ่นซึ่งได้จัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกสัปดาห์แก่ชาวท้องถิ่นเพื่อมุ่งเน้นการสร้างบุคลากรพระภิกษุอุบาสกอุบาสิกาอาสาสมัครเจ้าภาพชาวท้องถิ่นเพื่อมาเป็นกำลังหลักในการปักหลักเผยแผ่พระพุทธศาสนาณเมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงถาวรสืบต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ทาง BoonNews มี 10 อันดับท็อป 10 ของการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศเราไปติดตามกันค่ะว่ามีพื้นที่ไหนติดท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 13 อันดับที่ 4 นครหลวง 5 อันดับที่ 5 แก้วภูธร 9 อันดับที่ 6 นครหลวง 17 อันดับที่ 7 นครหลวง 6 อันดับที่ 8 นครหลวง 9 อันดับที่ 9 นครหลวง 12 และอันดับ 10 นครหลวง 16 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดศรีสะเกษอันดับที่ 2 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 3 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันดับที่ 4 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 5 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 6 จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่ 7 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 8 จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ 9 จังหวัดลำพูน และอันดับที่ 10 จังหวัดชลบุรีค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ทาง BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านทราบค่ะ ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรโดยยอดสวด 6,152,1,250 จบ เนื่องในวันมาฆบูชา ซึ่งปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 สวดแล้วส่งยอดได้ที่เว็บไซต์ www.forbrighterworld.com ค่ะ ขอเรียนเชิญชายไทยอายุระหว่าง 18-30 ปี เข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษา รุ่นที่ 51 โดยภาคฤดูร้อนจะอบรมระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึง 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ส่วนภาคฤดูฝนอบรมระหว่างวันที่ 2 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 086 077 6000 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทาง BoonNews นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ขอปิดท้ายด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า โกทะชาโต ปราภโว เมื่อโกรธย่อมเสื่อมจากความดี สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ